ราคาเบาๆ ผ่อนสบายๆ แนะนำคันนี้เลยนะคะ ALTIS หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเจ็ด ค่าตัวเพียงแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ คันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยผ่อนเริ่มต้น หกพันห้าร้อย เท่านั้นนะคะ เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าสภาพสวยๆเลยนะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันได้ปุ่ม Engine Start พวงมาลัย multifunction เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ รุ่นนี้นะบอกเลยว่าใช้งานได้อีกยาวๆ อึดถึกทนมากนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ รับชมให้จบคลิปนะคะ ลูกค้ารับรองว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะณัฐมีรถ ALTIS ราคาเบาๆผ่อนสบายๆหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันนะคะคันนี้นะเป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าอีกเหมือนเคยนะคะกับตัว หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะราคาค่าตัวเบาๆเลยเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคันนี้นะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพันห้าร้อย เท่านั้นนะคะรายได้สองเท่าของค่างวดสามารถเป็นเจ้าของรถสวยๆแบบนี้ได้เลยนะใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนรีบทักรีบโทรรีบติดต่อมาหาณัฐได้เลยนะคะเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะโทรมาแอดไลน์มาได้เลยช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะต่างจังหวัดเรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลยนะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะสภาพเดิมๆสวยๆการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะเป็นโฉมไม่ได้เชนนะคะลูกค้าโลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมสองเส้นนะคะป้ายทะเบียนได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยหกกไก่พสำเภาหกสามสองหกกรุงเทพมหานครนะคะลูกค้าสันเหลี่ยมคมของตัวรถมีเห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะคะโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันการันตีให้เลยเช็คข้อมูลเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้นะคะออนไลน์ทั่วประเทศเลยนะการันตีให้เลยนะคะไม่มีชนหนักแน่นอนนะหรือถ้าตรวจสอบเจอว่ารถของเรานะคะมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องนะลูกค้าเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะแล้วก็ยังมีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ด้วยนะสองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการนะคะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจเช็คสภาพให้มีใบเซอร์ออกการันตีให้นะรับรองว่าซื้อรถกับเพชรยนต์นะคะได้รถสวยคุณภาพเกรด เอ ไปใช้งานแน่นอนนะคะในส่วนของสันเหลี่ยมคมตรงด้านข้างตัวรถนะคะตรงโป่งซุ้มล้อนะมีเห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยลายยิ้มเลยนะคะล้อแม็กเดิมโรงงานน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางยางขอบสิบหกนิ้วนะคะในส่วนของยางคันนี้นะลูกค้าได้เป็นยางปี สอง พันยี่สิบสาม ยังใช้งานได้อยู่อีกระยะหนึ่งเลยนะคะ เบ้าโช้คเดิมๆไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มซีลด้านในเดิมๆจากโรงงาน การันตีโครงสร้างเลยนะคะ เดิมๆทั้งคันไม่มีชนหนักแน่นอนนะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะ มือจับประตูสี่ด้านสีเดียวกับตัวรถนะคะ ผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียม เป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัว ALTIS เลยนะ ได้เป็นกุญแจรีโมท ระบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วนะคะ ล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูฝั่งคนขับนะคะ เขามีตัวรับสัญญาณมาให้ กุญแจสำรองมีมาให้ครบเลยนะคะคันนี้ มาดูบอดี้ภายในของรถกันนะคะ ภายในของรถคันนี้เป็นสีเบจนะคะ ลูกค้า ภายในเป็นสีเบจนะ ได้ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ ลดเสียงเปลี่ยนเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ ลูกค้าแอร์กลมๆหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศากระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ คันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการประวัติศูนย์นะคะ ราคาถูกเลยนะ ถือว่าถูกเลยนะคะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แต่ว่าเลขไมล์ก็ค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะ เพราะว่าไมล์คันนี้อยู่ที่ สองแสนสองหมื่นสองพัน โลลูกค้า สองแสนสองหมื่นสองพัน โลนะลูกค้า แต่ว่าเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการประวัติศูนย์ ซึ่งการดูแลการ maintenance เขาดูแลดีอยู่แล้วนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้รถราคาเบาๆผ่อนสบายๆคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะ ซึ่งเครื่องยนต์ของ โตโยต้าเนี่ยเขาอึดถึกทนอยู่แล้วนะคะ อะไหล่หาง่ายค่า maintenance ถูกนะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ นิยมนำไปทำเป็นรถแท็กซี่เนาะ ซึ่งรถแท็กซี่เนี่ยบางคันเขาวิ่งกันทีเป็นล้านล้านโล แปดแสน เก้าแสนโลก็มีนะคะ ลูกค้า รับรองว่าใช้งานได้อีกยาวๆแน่นอนลูกค้าไม่ต้องซีเรียสเรื่องเลขไมล์นะ เราไม่มีการกลับไมล์นะคะ ให้มันน้อยลงกว่านี้ คือไมล์มา สองแสน เราก็ขายไมล์ สองแสน นะลูกค้า ไม่มีการกอไมล์ให้มันน้อยลงเพื่อที่จะให้ลูกค้าสบายใจเนาะ รับรู้แบบนี้ว่าไมล์ขนาดนี้นัดว่าสบายใจมากกว่านะ คือขายกันแบบตรงไปตรงมานะคะ ลูกค้า ใครที่ไม่ซีเรียสเรื่องเลขไมล์คันนี้เอาไปใช้งานได้แบบยาวๆแน่นอนนะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นเสียงคันนี้ก็เป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เสียบได้ แอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้สี่ระดับเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์ ซี วี ที เจ็ด สปีดนะ แอร์แบ็กเจ็ดใบนะคะ ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ เบาะแน่นๆเต่งๆตึงๆเบาะหนังดูแลทำความสะอาดกันได้ง่ายๆด้วยนะคะ หัวน็อตซอกประตูสภาพเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ ลูกค้าการันตีโครงสร้างให้เลยนะ ใช้งานแบบคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันห้าร้อย เท่านั้นนะคะ ได้รถ ALTIS ไปใช้งานกันเลยนะ มาดูกันต่อในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังบอดี้กว้างนั่งสบาย มีที่เสียบชาร์จไฟด้านหลังให้สองรูกระเป๋าจิงโจ้หนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดโครงสร้างรถเดิมๆเลยลูกค้าสปอร์ตเม็ดอาร์ตนะคะ มีให้เห็นชัดเจนนะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อรอย เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ คุ้มค่าแน่นอนลูกค้าต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ลูกค้าเอกสารไม่ยุ่งยากด้วย ใครสนใจก็โทรมาทักมาตามเบอร์โทรหน้าจอนะคะ ลูกค้านัดยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะ ไฟท้ายของรถคันนี้นะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี โคมไฟสวยๆ ไม่มีแตกไม่มีร้าวไฟทับทิมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว กระจกหลังก็ติดตัวไร้ฝ้ามาให้นะคะ ไฟเบรกดวงที่สามมีเห็นชัดเจนโลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมป้ายทะเบียนได้ป้ายนี้เลยนะคะหกกไก่พสำเภาหกสามสองหกกรุงเทพมหานคร เดี๋ยวเรามาดูบอดี้ด้านหลังกันต่อนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้นะบอดี้กว้างนะคะ เดี๋ยวถาดปิดด้านหลังเนี่ยหามาใส่ให้อีกทีนึงเนาะเพราะว่ารถนะคะ เอาไปปรับสภาพอยู่นะ อยู่ระหว่างปรับสภาพนะคะ ลูกค้ารับรองว่าปรับสภาพเสร็จเนี่ยสวยงามกว่านี้แน่นอนนะ ลูกค้าบอดี้ด้านหลังเดิมๆเลย ไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ รอยซีลเดิมจากโรงงานนะเม็ดอาร์มีเห็นชัดเจนนะคะ ลูกค้าไม่มีชนหนักแน่นอนนะการันตีโครงสร้างให้เลย ไฟท้ายก็เดิมจากโรงงานโลโก้มีเห็นชัดเจนนะคะตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตนะคะ มีเห็นเด่นชัดเลยนะ การันตีโครงสร้างให้นะคะ แล้วก็หัวน็อตตรงฝากระโปรงด้านหลัง สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้าไม่มีร่องรอยของการไขหรือว่าการขยับเขยื้อนเลยนะ ให้ดูคานด้านในนิดนึงนะคานตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนนะคะ รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ ลูกค้าฟรีดาวน์ได้ด้วยนะ ต่างจังหวัดนะคะ เรามีไฟแนนซ์นะคะ ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ ลูกค้านัดแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะนี่ เดิมๆสวยๆนะคะ รถหน่วยงานปลดประจำการประวัติศูนย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ลูกค้าเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะ แล้วก็ทางเพชรยนต์นะคะ ก็มีในส่วนของบริการเจ้าหน้าที่เข้ามาทำการตรวจเช็คสภาพให้อีกด้วยนะคะ ลูกค้ารับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ใครสนใจก็ห้ามพลาดนะคะ ALTIS หนึ่งจุด หก จี ปี สิบเจ็ด นะคะ คันนี้ปี สิบเจ็ด นะ รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์นะคะ โครงสร้างเดิมๆบอดี้เดิมทั้งคัน ราคาเบาๆผ่อนสบายๆ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์ของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี ที ไอ นะคะ เครื่องยนต์ขนาด สี่ สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะคะ เครื่องยนต์รุ่นนี้นะบอกเลยว่าอึดถึกทนนะคะ อะไหล่หาง่ายค่า maintenance ถูกด้วยนะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้เลยนะคะ เครื่องยนต์ไม่มีสั่นไม่มีสะท้านนะคะ ลูกค้าไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มด้วยนะคะ เดี๋ยวนัดเปิดฝาครอบเครื่องให้ดูกันเลยนะคะ ฝาครอบเครื่องนี่นะ มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีเห็นชัดเจนหัวน็อตไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ บาร์โค้ดนะคะ part อะไหล่มีเห็นชัดเจนเลยลูกค้า เดิมๆทั้งคันการันตีให้เลยนะคะ ลูกค้าใช้งานแบบยาวๆแน่นอนนะ เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คมีเห็นชัดเจนหัวน็อตตรงแก้มด้านใน สีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ หรือว่าคานด้านหน้าตัวรถนะคะ คานตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ คานสีด้านๆแบบนี้คือเดิมๆจากโรงงานนะคะ ลูกค้าถ้าคานหน้านะ สีเงาๆเหมือนตัวรถเนี่ยให้สันนิษฐานได้เลยว่ารถมีชนหนักมาแน่นอนนะ อันนี้คือบอดี้เดิมๆจากโรงงานเม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ ลูกค้าสภาพสวยมากนะ ไฟหน้าก็เดิมจากโรงงานเช่นกัน เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คนะคะ เดิมๆเลยหัวน็อตฝากระโปรงด้านในสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อน หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ เดิมๆฉงวนกันความร้อนยังอยู่สติกเกอร์มอกติดครบนะ หรือว่าตาปั๊มตรงฝากระโปรงมีให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะ รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ใครสนใจอยากได้ ALTIS สวยๆ ราคาเบาๆ ผ่อนสบายๆ ไว้ใช้งาน คันนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดนะ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเจ็ด รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่านะคะ ราคาเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันห้าร้อย นะ รายได้ สอง เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถสวยๆ แบบนี้ได้เลยนะคะ ใครสนใจก็รีบทักรีบโทร รีบติดต่อหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทรของนัดนะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอน แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ